เป็นนักฟุตซอลแล้วเป็นตำรวจด้วยแต่ว่าทำหน้าที่สองอย่างได้ได้ดีอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้างครับในโลกโซเชียลที่พูดถึงเยอะ
ก็รู้สึกขอบคุณขอบคุณครับที่ที่ติติชมทำให้ ทำให้ นักนักกีฬาที่รับราชการหลายๆคนก็รู้สึกภูมิใจครับที่ว่าเขาได้ทำหน้าที่ ไป
จากนี้ไปครับในฟุตซอลชิงแชมป์โลกเป้าหมายของตัวเองว่าเราเคยไปถึงรอบสิบปีสุดท้ายจากนี้คิดว่าจะพาทีมไป
ก็เป้าหมายที่คุยกับผู้ใหญ่เมื่อสักครู่ก็กับคิดคิดไว้ว่าต้องพาทีมตามมาตรฐานเราก็คือต้องผ่านรอบแรกให้ได้ครับแล้วก็ที่เหลือก็ว่าไปแมตช์ต่อแมตช์ครับแต่เป้าหมายแรกคือ ต้องผ่านรอบแรกให้ได้
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนบอลที่รักแฟนฟุตซอลชาวไทยที่เป็นกำลังใจให้
ก็ขอให้แฟนฟุตซอลช่วยสนับสนุนเชียร์เราเหมือนเดิมครับถึงแม้มันจะผิดหวังในวันนี้ที่เราไม่สามารถคว้าแชมป์ให้กับคนไทยได้ก็ ก็อยากฝากบอกว่าน้องๆในทีมทุกคนสตาฟทีมงานครับก็ทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วครับ เราเราแพ้ครั้งนี้เราก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ครับว่าศักยภาพของเรามันยังห่างกับเขาพอสมควรครับ ก็ขอให้คนไทยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ
เนี่ยมองในทัวร์นาเมนต์นี้มองยังไงทีมมีพัฒนาการอะไรขึ้นมาบ้างแล้วก็มีอะไรที่ยังต้องปรับบ้างครับ
ก็ก็สำหรับพัฒนาการในทีมมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับต้องต้องเข้าใจด้วยว่าทีมชุดนี้มันเป็นผู้เล่นหน้าใหม่เป็นเป็นผู้เล่นที่มีอายุยังน้อยแล้วก็มีผู้เล่นที่ประคองแค่สองสามคนครับ
กัปตันทีมอยากให้โค้ชมิเกลคุมต่อไหมครับฟุตซอลโลก
ต้องต้องต้องเป็นมิเกลคุมต่อแน่นอนครับเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเอาโค้ชคนใหม่มา ระบบเทคนิคที่ว่าเราเริ่มพัฒนาและเริ่มเข้าใจกันมันก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยดังนั้นต้องเป็นมิเกลคนเดียวครับที่สามารถ มาพาทีมชาติไทยไปเวิลด์คัพและสามารถทำผลงานในผ่านให้ให้ให้เข้ารอบแรกได้ครับ
จุดไหนที่เนิร์ดมองว่าทีมชุดนี้ต้องเร่งก่อนไปฟุตซอลโลกครับต้องแก้ไข
ผมว่าความเข้าใจครับความเข้าขาความเพราะว่าการที่ว่าเราจะเล่นกันในกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมันต้องอาศัยความเข้าใจกันครับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างถึงโค้ชจะวางมาอย่างดีครับแต่บางสิ่งบางอย่างมันต้องแก้ไขแก้ไขสถานการณ์ซึ่งหน้าครับซึ่งผมมองว่าบางคนมันการเล่นเนี่ยมันยังไม่เข้าขาไม่รู้ใจกันซึ่งทำให้เรา ทำผลงานไม่ดีเท่าที่ควรไม่เหมือนกับชุดชุดชุดเก่าๆครับผมไม่ได้เปรียบเทียบนะครับแต่แค่บอกให้ฟังว่าชุดเก่าอ่ะกว่ามันจะประสบความสำเร็จได้มันเล่นกันมาเป็นสิบปีครับซึ่งมองตาแค่มองตาแค่เรียกเสียงมันก็ทำให้เราเข้าใจกันแล้วว่าเราต้องทำอะไรครับ
เวลาไม่กี่เดือนนี่ทันไหมพอไหม
ผมว่าเวลาอีกสามสี่เดือนนี่ทันแน่นอนครับถ้าเราเก็บตัวแล้วเรียนรู้กันให้ไวมากขึ้นครับ
วันนี้นายกเศรษฐาก็โพสต์เฟซบุ๊กเขาเชียร์ฟุตซอลไทยโดยเฉพาะเนิร์ดก็บอกเป็นทีมอารักขาเขาด้วยอยากจะบอกท่านนายกครับ
ก็รู้สึกขอบคุณท่านครับที่ท่านได้ติดตามเชียร์พวกเราครับ ถึงแม้พวกเราจะ ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ก็รู้สึกขอบคุณครับก็ก็ได้ข่าวว่าจะให้พักสักสองสามวันก่อนแล้วก็ไปทำหน้าที่ต่อ
โอเคครับ